สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาพาชมรถหนึ่งคันนะครับผมต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยที่คลิปไม่ได้ลงบ่อย เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาเดิมๆนะผมก็จะเป็นรถซ้ำๆนะครับที่ท่านผู้ชมได้ เคยดูมาแล้วนั่นแหละนะครับผมวันนี้ก็เลยจะพามาชม Camry กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่า เจ้าคันนี้เนี่ยคันสีดำด้านหลังเนี่ยครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับผมก็คือ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า สีดำด้วยนะครับผมท่านใดที่ หา Camry ตัวท็อปอยู่คลิปนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะผมว่าคันนี้ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าราคานี่ค่อนข้างดีเลยนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับผมตัวรถปี สิบเก้า วิ่งมา หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้า Camry เนี่ยนะโฉมเนี้ยหน้าตาเขาดูหล่อดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับผมหลายๆท่านก็ถามหากันนะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้นะครับผมติดตามรับชมได้เลยครับ เราก็มาชมกันนะครับผมเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับย้ำรุ่นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมคือ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ที่ใช้งานไปแล้วก็ หนึ่งแสน กับ เก้าพัน กิโลนะในส่วนของราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะก็เป็นรถเพิ่งเข้ามานะผมสภาพโดยรวมก็ยังไม่ได้มีการเก็บล้างทำความสะอาดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่คือสภาพ ดิบๆจากเจ้าของเดิมนะผมรถขับมาจอดปุ๊บก็ถ่ายชมกันเลยนะครับผมก็อาจจะมีความที่สีไม่เรียบร้อยภายในอาจจะมีความสกปรกห้องเครื่องอาจจะมีคราบขี้ฝุ่นคราบขี้โคลนนะครับผมก็ ตรงนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะผมก็ถือว่าพามาชมรถสภาพแรกเข้านะครับผมหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะไม่เคยเจอนะครับอาจจะเจอคลิปที่เขารีวิวรถสวยๆสีเงาๆนะผมแต่สำหรับห้างสิริวัฒน์แล้วไม่ใช่นะฮะห้างสิริวัฒน์นี่จะพาชมรถสภาพแรกเข้านะผมก่อนเก็บงานนะเพราะว่ารถก่อนเก็บงานเนี่ยถ้าสภาพมันสวยเก็บงานมาแล้วมันก็ยิ่งสวยยิ่งกว่านะครับผมอ่ะเรามาดูนะครับผมในส่วนของด้านนอกของเจ้า Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้นะครับผม ตัวรถ นะครับเป็นรถสีดำนะครับผมริ้วรอยต่างๆก็จะเห็นได้ง่ายมากนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะด้านหน้านะครับในเรื่องของไฟหน้าในเรื่องของกระจงกระจังโครเมียมอะไรเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมมันจะมีปัญหาเรื่องของสีนะครับสีของคันนี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่คุณเห็นเลยเป็น จุดขาวๆเต็มฝากระโปรงหน้าเลยนะครับผมนั่นก็คือเป็นสะเก็ดหินนะครับสะเก็ดหินตามรถสิบล้อตามถนนหนทางที่มีการก่อสร้างนะครับผมก็จะมีเรื่องของสะเก็ดหินเนาะที่ฝากระโปรงนะฮะกันชนด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะมีเรื่องของสะเก็ดหินนะครับผมแล้วก็เป็นรอยขนแมวนะครับ รอยขนแมวรอยขีดข่วนรอยสีกระเทาะนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ทางห้างสิริวัฒน์เราเนี่ยก็จะเก็บรายละเอียดให้นะครับผมแต่โดยภาพรวมนี่นะสีก็จะเป็นสีเดิมโรงงานนะครับไม่ได้มีการเก็บสีแต่ทำสีแต่อย่างใดนะครับผมในส่วนของโคมไฟหน้าก็ยังสวยยังใสอยู่นะครับผมนี่คือสภาพสีด้านหน้าเนาะด้านข้างนะครับผมมาพร้อมยางปี สอง พันยี่สิบสอง นะครับ ยางสภาพใหม่ๆนะผมยางอายุ หนึ่ง ปีนะเป็นของ Bridgestone ด้วยนะครับผมล้อแม็กมีรอยขูดรอยเบียดมานะครับอยู่ตรงนี้ห้างสินวัฒน์เราจัดการเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วนะครับผมนี่คือสภาพเพิ่งเข้าเนาะในส่วนของดิสเบรกนะครับ จานเบรกต่างๆเนี่ยไม่มีรอยขูดขีดนะครับผมนะก็สังเกตเรื่องของอ่าการดูแลรักษาจากเจ้าของเดิมผ้าเบรกหมดแล้วไม่เปลี่ยนฝืนใช้ดิสเบรกมันก็จะเป็นรอยนะครับผมคันนี้ไม่มีรอยนะครับผมในส่วนของปั๊มเบรกอะไรพวกนี้ก็เป็นดิสสี่ล้อนะครับมีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางนะครับผมเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กก็ถอดออกไปใส่ กับล้อใหม่หรือว่าอย่าลืมบอกช่างว่าอย่าลืมใส่ตัวนี้ให้ด้วยนะครับผมไม่งั้นเนี่ย การแจ้งเตือนแรงดันลมยางมันก็จะมีปัญหานะครับผมนะนี่ในส่วนของยางเนาะสีด้านข้าง นะครับก็จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะผมเนี่ยสะเก็ดหินเนี่ยแต่สีเงานะยอมรับเลยนะครับแต่มันมีริ้วรอยอยู่ยังต้องเก็บรายละเอียดให้นะครับเนี่ยมันก็จะมีแบบรอยสะเก็ดหินขาวๆเนี่ยนะอ่าตรงนี้ต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับผมเนี่ย มันจะมีรอยขาวๆแบบนี้ นะครับต้องเก็บรายละเอียดนะครับผม อ่าแต่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรไม่มีรอยขูดหนักรอยเฉี่ยวรอยบุบนะด้านท้ายนะครับสีด้านท้ายก็เหมือนด้านหน้าเหมือนด้านข้างเลยนะครับผมก็จะมีเรื่องของรอยขีดข่วนบ้างนะครับผมฝากระโปรงสวยนะครับฝากระโปรงถือว่าสวยเลยแต่กันชนเนี่ยมีรอยนะครับในส่วนของกันชนเนี่ยก็จะมีรอยขูดขีดเล็กน้อย นะครับ มีรอยขูดขีดเล็กน้อยแล้วก็ความไม่เรียบร้อยของผิวสีนะครับผม เดี๋ยวต้องเก็บงานให้นะฮะอันนี้คือสภาพเพิ่งเข้ามานะครับผมอ่าเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็ สภาพใกล้เคียงกันหมดทั้งคันนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าได้รถสีเดิมสีบางแน่นอนนะครับผมแต่ว่าจะต้องเก็บรายละเอียดให้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับผม ในส่วนของภายในเจ้า Camry สองจุดห้า Hybrid Premium เนี่ยก็จะได้เป็นออปชั่นตัวท็อป นะครับ เบาะข้างในก็จะเป็นสีดำแบบนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามี lumbar support นะครับอ่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสภาพหนังก็ยังสวยอยู่นะครับผมถึงใช้งานมา หนึ่งแสนเก้าพัน โลนะ สภาพหนังก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะยังค่อนข้างสวยใหม่นะครับ สภาพดีนะอ่าอีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับผมเนี่ย สภาพสวยใหม่เลยนะครับผม คอนโซลด้านหน้านะครับก็จะประกอบไปด้วยพวงมาลัยหุ้มหนังปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะครับเครื่องเล่นนะระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับผมมีซับวูเฟอร์ของ เจ บี แอล ด้วย นะมี ระบบเบาะเย็นนะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold Wireless Charge นะครับผมแล้วก็โหมดการขับขี่ในรุ่นไฮบริด นะทีนี้เรามาไล่เรียงนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมี Paddle Shift นะครับ หนังของพวงมาลัยก็ยังสวยใหม่นะครับผมไม่มีรอยด่างรอยขีดขูดอะไรนะครับผมฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control ปุ่มกดต่างๆ ก็ไม่มีถลอกนะครับผมรวมถึงโครเมียมที่พวงมาลัยก็ยังสวยอยู่ นะครับนี่มาตรวัดเรือนไมล์ หน้าจอสวยๆ ใสๆ ไม่มีรอยขนแมวนะฮะ สภาพดีสวยมากนะครับผม อ่าระบบไฟหน้าเป็นอัตโนมัติ พร้อมระบบไฟสูงอัตโนมัติ อันนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นะ แผงประตู ฐานสวิตช์กระจก สีดำเงา นะครับรอยขนแมวรอยขีดข่วนไม่มีนะครับ สภาพสวยๆ แผงประตูนี่เป็น นวมนะครับผม เป็นชิ้นนวมบุนุ่มมานะครับ ก็จะมีในส่วนของชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะครับ เป็นนวมบุนุ่มนะครับในส่วนของด้านหน้าตรงนี้เนี่ย ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ ถัดมาเครื่องเล่นนะครับผมเป็นเครื่องเล่น หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ มีระบบแผนที่นำทางนะครับผมเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ เจ บี แอล อยู่ด้านบนตรงนี้ นะครับ ระบบเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ สาม โซนนะครับ ปรับอุณหภูมิแยกด้านหน้าด้านหลังนะครับผมเป็นอิสระ นะครับ มี wireless charge นะครับที่ใส่แก้วน้ำวางแก้วน้ำเบาะเย็น เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮ โหมดการขับขี่นะครับ ก็มีให้ครบหมดเนาะอ่าแล้วก็เครื่องเสียงก็จะมีสัญลักษณ์ตรงเสาประตูตรงนี้ นะครับ เสา A ก็จะมีสัญลักษณ์ เจ บี แอล อยู่นะครับ อยู่ตรงข้างหลัง แล้วก็ซับวูเฟอร์ ที่อยู่ด้านหลังสุดก็จะมีสัญลักษณ์ เจ บี แอล เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ระบบไฟนะครับ อ่าแล้วก็เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนะฮะ นี่ เวลาเราขึ้นมาสตาร์ทนะครับผมเขาก็จะมีระบบ Welcome นะครับพวงมาลัยก็จะปรับลดลงมาในตำแหน่งที่เราตั้งเอาไว้ แต่ถ้าเราดับรถพวงมาลัยก็จะเลื่อนขึ้นปกตินะครับผมเบาะก็จะถอยหลังออกนะเป็นระบบ Welcome นะครับก็ถือว่าโอเคที่ให้มาเนาะระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางมีให้นะครับ นี่นะ ระบบไฟต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีไฟแจ้งเตือนความผิดปกติแต่อย่างใดนะ สภาพถือว่าโอเคนะครับผมนี่แล้วก็เลขไมล์หนึ่งแสน กับอีก สองพัน โลนะครับผมที่ผมบอก หนึ่งแสนเก้าพัน นั้น ก็คือบอกอนาคตไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนกับ สองพัน โลนะครับผมนี่แจ้งเตือนแรงดันอะไรต่างๆ ก็ยังปกติอยู่นะครับผมนี่ระบบแผนที่นำทางหน้าจอสว่างไสวสวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้เครื่องเล่นก็ยังไม่รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะ ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่ามันยังไม่ใช่ตัวเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับผมถ้าตัวนั้นเนี่ยจะต้องเป็นรุ่นที่มีกล้องรอบคันนะครับผมหรือว่าที่เขาเรียกว่ารุ่นท็อปสุดเนี่ยก็จะเป็น Premium Luxury นะครับในรุ่นปี สองพันสิบเก้า เนี่ยยังไม่มีในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto นะส่วนเครื่องเล่นตรงนี้บอกให้ฟังกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่ อ่าอยากจะได้เครื่องเล่นที่มันครบๆก็ต้องไปเล่นปีใหม่ๆนะผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถึงจะได้นะครับ อันนี้ก็บอกให้เป็นข้อมูลเนาะอ่านี่ฮะระบบแอร์นะครับผมอะไรต่างๆก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมมีไฟ ambient นะครับสีฟ้าๆเห็นไหม อ่ามีไฟ ambient light นะครับนี่เวลาเรานั่งขับก็ จะประมาณนี้ นะครับผมทัศนวิสัย ก็ถือว่า โอเคนะครับผมทัศนวิสัยโอเคเลยนะอ่าด้านบนก็มีกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีหลังคาสลูปนะในรุ่นนี้มีอยู่แล้ว นะครับผมแล้วก็ไฟส่องสว่างที่เป็นระบบ แอล อี ดี นะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะเนี่ยเวลาเราเปิดปุ๊บสว่างสวยมากๆนะครับโอเคสำหรับด้านหน้า ก็ถือว่าสวยงามนะครับมี Head Up Display ด้านบนด้วยตรงนี้นะนี่ Head Up Display นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับผมไฮไลท์จริงๆแล้วของรุ่นพรีเมียมเนี่ยคืออยู่ที่เบาะนั่งด้านหลัง นะ นี่ในส่วนของเบาะนั่งด้านหลังนะครับผมเรามาดูสภาพตัวเบาะนะครับตัวเบาะสภาพสวยใหม่นะครับผมสวยใหม่มากๆนะครับหัวหมอนเป็นปีกมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับก็เพื่อให้เรานั่งสบายขึ้นนะครับผม นี่นะแล้วก็ปีกทางด้านซ้ายไม่มียับไม่มีขาดนะครับ สภาพถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมมาแล้วก็มีม่านบังแดดด้านข้างนะครับผมฐานสวิตช์กระจกต่างๆสภาพสมบูรณ์นะครับ นะเราขึ้นมานั่งที่เบาะนะครับผม ตัวเบาะเนี่ยต้องบอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะครับผม นั่งสบายนะครับผมนี่ขาก็สามารถที่จะยืดออกไปได้นะครับหรือว่าถ้าคุณนั่งด้านซ้ายคุณสามารถที่จะปรับเบาะให้เลื่อนด้านหน้าไปนะครับผมพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายก็จะมีแบบเหลือเฟือเลยสำหรับท่านที่มีคนขับรถประจำตำแหน่งนะครับ อ่าแคมรี่ก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมรวมถึงแผงสวิตช์ควบคุมตรงนี้ นะครับคุณสามารถที่จะควบคุม ฟังก์ชันต่างๆได้นะครับผมอย่างปรับเอนเบาะนะฮะพนักพิงสามารถปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับผมควบคุมวิทยุควบคุมม่านบังแดดควบคุมอุณหภูมิแอร์นะครับจากแผงสวิตช์ตรงนี้เลยนะฮะก็มีในเฉพาะรุ่นท็อปสุดหรือว่า Hybrid Premium เท่านั้นรุ่นอื่นไม่มีนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะสบายขึ้นมาในส่วนของท่านั่งต่างๆเพราะว่าสามารถปรับสวิตช์ได้ นะครับผมรวมถึงเราสามารถควบคุมเสียงได้เวลาต้องการความเป็นส่วนตัวเราสามารถที่จะ mute เสียงหรือว่าจะเพิ่มเสียงในคอนเทนต์ที่เราสนใจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีม่านบังแดดไฟฟ้านะผมพร้อมลำโพงซับวูเฟอร์ตรงนี้นะฮะเขาจะมีสัญลักษณ์ เจ บี แอล อยู่ด้านในนะครับตรงนั้นนะอ่านี่นะซับวูเฟอร์ของ เจ บี แอล นะครับเสียงกระหึ่มแน่นอนผมบอกเลยนะครับไม่ผิดหวังเนาะ อ่าแล้วก็ ทัศนวิสัยด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับถ้าคุณนั่งฝั่งคนนั่งด้านขวานะแต่ถ้าคุณนั่งฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเบาะเนี่ยพับไปนะครับ พื้นที่ขาคุณเยอะมากจริงๆเนาะอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนภายในเราไปดู พื้นที่การ ขนสัมภาระกันต่อนะครับ จริงๆเราไม่ต้องเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับผมเราเดินมาที่ท้ายรถ นะเราเดินไปที่ท้ายรถแล้วเราก็เปิดจากตรงนี้ก็ได้นะฮะนี่แบบนี้ นี่พื้นที่การขนของในรุ่น Camry Hybrid นะครับผมบอกเลยว่าเหลือเฟือมากๆเพราะว่าแบตเตอรี่เขาย้ายตำแหน่งจากที่วางอยู่ด้านท้ายหนาๆตรงนี้ไปอยู่ใต้เบาะผู้นั่งโดยสารด้านหลังนะครับผมก็ทำให้พื้นที่การวางของวางสัมภาระมันก็มีเยอะมากขึ้นนะครับผมอันนี้คือเขาออกแบบมาให้มันดูทันสมัยขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้งานที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีถาดรองสัมภาระตรงรุ่นนะครับติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมในส่วนของด้านล่าง ด้านล่างของหลุมอะไหล่ก็จะมียางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือนะครับผมการเก็บงานเนี่ยก็จะเป็นแบบแนว luxury เลยนะฮะก็จะดูหรูหรานะครับผมด้านล่างก็จะเป็นยางอะไหล่แบบ full size นะครับหลุมอะไหล่เดิม นะครับหลุมอะไหล่เดิมๆ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนี่เปิดให้ดูนะฮะ หลุมอะไหล่เดิมนะครับผมยางอะไหล่ก็สภาพยังใหม่ๆอยู่นะครับผมสีตรงหน้ายางก็ยังไม่ถลอกไปไหนนะฮะคือแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำนะครับผมนี่แล้วก็เป็นแม็กแบบ full size นะครับก็ ถือว่า ให้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีมาเลยนะเดี๋ยวผมค่อยมาปิดทีหลังแล้วกันนะครับผมในส่วนของฝากระโปรงนะเรามาดูห้องเครื่อง นี่นะฮะ ห้องเครื่องปุ๊บ เราต้องเปิดจากตรงนี้ ฝากระโปรงก็จะมีโช้คค้ำฝานะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องออกแรงอะไรมากสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะ ก็เปิดขึ้นมานะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์นี่ก็อาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างอย่างที่บอกไปนะครับรถเนี่ยเพิ่งเข้านะครับผมรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการล้างดูดฝุ่น ลงน้ำยานะครับผมสภาพผ่านการใช้งานมายังไงก็เอาก็มาถ่ายให้ชมกันอย่างนั้นเลยนะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Dual Overhead Camshaft นะครับผมเทคโนโลยี Atkinson Cycle นะครับผสานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มีแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังนะครับผมอยู่ใต้เบาะที่นั่งโดยสารด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ nickel metal hydride นะครับการใช้งาน ใช้งานได้แบบสบายๆอัตราการบริโภคเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองหรือใช้นอกเมืองนะครับผมอัตราการบริโภคเฉลี่ยเท่ากัน ถ้าคุณขับไม่เร็วมากนะครับผมและใช้ในโหมด Eco เนี่ยเผลอๆมี ยี่สิบ ต้นๆนะครับในส่วนของการประหยัดน้ำมันของเขาก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่ได้ประหยัดมากอาจจะไม่ได้ซิ่งจี๊ดจ๊าดมากแต่บอกเลยว่าความเสถียรของระบบนี่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับผมอ่านี่คือในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับถัดมาในเรื่องของโครงสร้างคันนี้อย่างที่บอกคือสีเดิมบางทั้งคันนะครับอาจจะมีเรื่องของคราบสกปรกกันบ้าง นะในเรื่องของฝากระโปรงสีแก้มด้านข้าง ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมเวลาคุณดูแคมรี่เนี่ยนะ ด้านข้างเนี่ยมันจะมียางตรงนี้ ยางกันน้ำคุณสามารถที่จะสไลด์ นะครับสไลด์ออกมาด้านข้างนะ สไลด์ออกมาข้างๆเพื่อจะดู โครงสร้างได้อึ๊บ อันนี้แน่นมาก อันนี้ไม่เคยถอดเลยนะ ค่อนข้างแน่นเลย ผมไม่เสี่ยงไปถอดดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขามันหัก เนาะก็เอาเป็นว่ารถคันนี้สวยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน นะครับคานหน้าอะไรต่างๆสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับผมรวมถึงฝากระโปรงด้วยนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูที่ประตูนะครับผมเมื่อกี้เราดูด้านท้ายไปแล้วนะ เรามาดูด้านหน้ากับด้านข้างนะ ด้านข้างเราก็ดึงขอบยางปึ๊บลงมาแบบนี้ คุณจะเห็นกับตัว spot welding นะครับผมค่อนข้างถี่เลยนะ งานประกอบนี่คืองานประกอบในไทย นะครับ spot welding ถี่ๆแบบนี้ก็ช่วยเสริมในเรื่องของโครงสร้างให้แข็งแรงนะครับ บางคันนี่ถี่กว่านี้อีกนะครับผม เนี่ยงานไทยนี่บอกเลยว่า ประณีตสวยงามนะครับ โครงสร้างเดิมสวยไม่มีชนหนักกระแทกด้านข้างแน่นอน ครับร่องรอยของการพลิกคว่ำไม่มีนะฮะ ร่องรอยของการพลิกคว่ำไม่มีสภาพดีมากๆ ไม่ผิดหวังนะครับผมอ่าเมื่อเราถอดดูแล้วเราก็ต้องเก็บเข้าไปที่เดิมด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวเราต้อง โดนว่าแน่นอนนะครับ อ่าเราก็ต้องเก็บกลับเข้าไปแบบนี้ นะครับผมมันเก็บไม่ยากแล้วก็ถอดไม่ยากนะครับผมสำหรับรถ toyota เนาะ อ่าก็จะประมาณนี้ก้มลงด้านล่าง ดูนะครับผมในส่วนของชุดเหล็กใต้ คอนโซลนะครับผมว่ามีสนงสนิมอะไรไหมรถเคยมีประวัติลุยน้ำจมน้ำหรือเปล่านะครับ คันนี้สวยใสกริ๊กนะครับไม่เคยลุยน้ำไม่เคยจมน้ำนะสภาพดีนะผม ล้างเบาะนะเราต้องดูด้วยนะฮะ นี่ ล้างเบาะคันนี้ไม่มีสนิมนะครับผม ไม่มีสนิมเลยนะครับคราบความสกปรกก็แทบจะไม่มีเลยนะสภาพถือว่าโอเคมากๆเลยนะผมในส่วนของรางเบาะตรงนี้ นะเรามาดูประตูบานท้าย นะครับ ในส่วนของประตูบานท้ายเราก็ดึงลงมาแบบเดิมนะครับผม ดูในส่วนของโครงสร้าง นะครับ โครงสร้างสวยๆนะครับผม สภาพดีแผ่นเหล็ก ความกลมของรูนะครับ spot welding ด้านหน้าด้านหลัง นะครับเราต้องจับสัมผัสดูนะครับผมเราจะเห็นแผ่นเหล็กนะฮะเห็นโครงสร้างด้านในนะผมที่มันทับซ้อนกันแบบนี้ อันนี้ถือว่าของเดิมนะผมเพราะว่ามันยังคมมันยังชัดอยู่นะ ถ้ามีการเคาะมีการโป๊มานะครับมันก็จะไม่คมชัดแบบนี้นะครับผม ท่านใดที่ดูไม่เป็นนะครับผมผมบอกเลยว่ามั่นใจได้นะครับซื้อกับทางห้างสินิวัฒน์เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่า ทีมช่างทีมเซลล์เราเนี่ยเราก็จะพาดูในส่วนของจุดต่างๆที่คุณควรรู้นะครับโอเคนะสำหรับคันนี้ผมว่า ภาพรวมเนี่ย ภาพรวมของคันนี้ถือว่าสวยนะครับผมในเรื่องของสีอาจจะไม่เรียบร้อยแน่นอนว่ารถมือสองผ่านอายุการใช้งานมาสี่ปีนะผ่านการใช้งานมา หนึ่งแสนสองพัน กิโลนะครับสภาพแบบนี้ผมว่ามันไม่น่าเกลียดนะครับมันไม่น่าเกลียดภายใน นะครับผมอาจจะดูใหม่ดูสวยกว่าภายนอกนะครับผมเพราะแน่นอนว่าภายนอกเนี่ยมันต้องโดนมลภาวะโดนในส่วนของความเสี่ยงนู่นนี่นั่นนะครับอาจจะมีแบบสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยอันนี้ก็ถือเรื่องปกตินะครับผมแต่ภายในคันนี้ถือว่าเออมันก็ตามปีของเขารถปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่สภาพก็ยังสวยอยู่ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ ห้าสี่นิวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ